สวัสดีครับ มื้อนี้ทอดเห็ดนางฟ้ากินแซ่บๆ ครับ แม่บ้านเฮ็ดไว้ท่า เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บครับผม
ก็ไปถ่ายด้วยเหลียวนี่
สวัสดีครับผม มื้อนี้แกงหยังออก
แกงหมูใส่บักอึค่ะ หรือว่าฟักทองค่ะ <laughs> กาฬสินธุ์เขาเอิ้นบักอึเนาะ สระแก้วเขาเอิ้นฟักทอง มื้อนี้นะคะ เตรียมวัตถุดิบเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดแกงขะแนงให้พ่อบ้านกินนะคะ ใส่บักอึเฮานี่ล่ะ
ลงครับ
น้องเอ้ย แม่บ้านกะแม่บ้านมือใหม่ค่ะ อยู่กาฬสินธุ์บ่มีดอกแกงขะแนงเนาะพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาด เฮาก็ต้องหั่น หั่นแล้วก็ทำความสะอาด บ่แม่นว่าอันนี้นะคะ แล้วก็ผัดนะคะ อันที่จริงอะ ถ้าเป็นกะทิสดเด้อค่ะพี่น้อง สิแซ่บ อันนี้น้ำตาลมะพร้าวเด้อค่ะ เฮามักหวานแบบส่ำใด หรือว่ารสชาติแบบใด เฮาปรุงแบบตามใจเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้อง
ใส่ฟักทอง
พอแล้วบ่
ใกล้สุกแล้วครับบัดนี้ ใส่ใบมะกรูดให้มันหอม กินข้าวเด้อครับ แล้วเด้อ หิวข้าวแล้ว ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับบัดนี้